หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ คลิปนี้ยังอยู่กับ JAK Warden ของ MK2 แต่เดี๋ยวแต่งแบบดีๆแล้ว ไม่ได้เล่นแบบซินแสแล้ว ตอนแรกที่เห็น patch note ที่มันจะเอา Aftermarket Part ของ MK2 เข้ามา ดีใจเลยนะเว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะทำให้นึกถึงสมัยที่เล่น Modern Warfare สอง ไอ้โมเดลหนึ่งแปดเจ็ด Akimbo อะภาพจำมันมาเลยอะป้องชป้องโคตรจะ โอ พี อะ <laughs> ตอนเข้ามาแรกๆ มันมีบั๊กยิงพร้อมกันไม่ได้เว้ย เพราะถ้ายิงพร้อมกันแล้วกระสุนที่ยิงออกไปมันไม่ตรงเป้า ไอตอนแรกผมก็นึกว่ามันปรับให้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าวะ เหมือนอาจจะแบบไม่ให้มัน โอ พี เกินไป สรุปอีกทีคือบั๊กซินแสเล่นแบบไม่แต่งไปแล้วนะฮะ ของเราข้ามไปตอนแต่งเลยละกัน จัดเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ใส่ Aftermarket Part หักไปหนึ่งช่อง ส่วนที่เหลือเนี่ย เหลือ สี่ ช่องพอดีเลย แต่ผมไม่ใส่ Ammunition เพราะว่าเดิมๆ ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเลย ที่ใส่ก็คือ สาม อย่างที่เหลือนะฮะ Muzzle เป็นตัวนี้ Cloud Breaker Choke เอา Shattered Pellet Spread แล้วก็ Hip Fire Accuracy มา ที่เสียก็ Recoil Control Aim Down Sight Speed ตัดออกไปเลย เพราะยิง Hip Fire อย่างเดียว อย่างที่ สาม Laser ก็ตัวนี้ Verdant Hook Cylindrical Laser เอา Hip Fire Accuracy แล้วก็ Sprint to Fire Speed มา ที่เสียเนี่ย ไอเลเซอร์ที่ศัตรูเห็นตอน Aim Down Sight อ่ะ ก็ตัดออกไปเลยเพราะเราไม่ได้ Aim Down Sight อยู่แล้ว แล้วก็อย่างสุดท้าย Optic จริง ๆ บางคน Optic อะไม่ใส่ก็ได้นะเว้ย แต่ผมใส่เพราะว่าเอา Recoil Control นะฮะ ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวที่เพิ่ม Recoil Control Alice Clear Shot เอา Recoil Control มาอย่างเดียวเลย ส่วนที่เหลือช่างมัน มาดู stat key ของเซตนี้กัน หลักๆอะ Hip Fire Spread Min เนี่ย มันหบหรือศูนย์เลย นึกว่ายิงแบบ slug อะส่วน Handling ก็ได้มาครบเลยนะฮะ ตัด Aim Down Sight Speed ออกไปเพราะไม่เล็งอยู่แล้ว ได้ Recoil Control มาด้วย และก็ Target Find ด้วยเหมือนกัน ส่วนข้อเสียเนี่ย Range จริง ๆ ตัดออกไปเลยก็ได้นะ ไอ้ damage ที่เห็นลดลดนี่คืออย่าไปแคร์อะไรมันมาก ยิงพร้อมกันมันก็ตายอยู่ดีว่าหาห้องเล่นกันดีกว่า ต้องเอา สิบ วี สิบ แล้ว คนมันเยอะดิอ๋อ six star hard point อะเริ่มไปได้ไม่นานเท่าไหร่ บันไดบันได นอนอยู่ นอนอยู่เหรอ โอ้ไม่โดน เอาเดินสวนกันอีก นี่นี่เข้าข้าง กลางๆก็ตายอะ อุ้ย โอ้โห ไม่น่า มีด นี่ อือ นี่ไง อีกตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ย เกือบตาย อุโมงค์ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้โห triple kill ว่ะพ่อหนุ่ม โอ้โห ยังตาย อุ้ย มีดอีกแล้ว โอ้โห พลาด คือถามว่าปืนนี้มันโกงไหม อืม ผมว่ามัน high risk high return อะเพราะสมมติถ้ายิงพลาดใช่ป่ะ ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันก็มีโอกาสยิงเราตายได้เหมือนกันอะแต่แค่ว่าใครที่แม่นๆอะปืนเนี่ย ก็คือโคตรของโคตรดีเลยอะ โอ้โห นี่ไงยังหลบก็โดนอ่ะ อุ้ย โดน หัวแตกไปก่อน โอ้โห แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แต่รู้สึกว่าบางทีถ้าเป้ามันเล็กไปอ่ะยิงก็ไม่โดนเหมือนกันนึกสภาพลูกสลักอ่ะ อุ้ย เอ้า มาตอนไหนเนี่ย <laughs> นี่นี่ยังตามมาอีกบอกว่าไม่เล่นไง บอกคำเดียวไม่รู้เรื่องเหรอฮะไอ้พวกนี้ต้องบอกให้กี่รอบใครมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้ อืมอืม อุ้ย อุ้ยระยะโคตรจะไกลอืมเอ้ยเดี๋ยวเพปโลใช้แป๊บนึงอุ้ย อุ้ย เอ้ยไม่ตาย ขอหัวขอหัว อืมไม่ตายโอ้โห หนึ่งสอง ไม่สองวะ <laughs> เห็นปะถ้ายิงพลาดยังไงก็มีโอกาสตายอยู่ดี โอ้โห กดไปสี่สิบเก้าตัวขออีกตัวเดียวไม่ได้ไงจะห้าสิบละอ่ะสุดท้ายละเดี๋ยวหา small map เล่นดีกว่าเอาวะรัดโอเคเริ่มพอดีด้วย บับ อืม อืมมันเลยเด้ อุ้ย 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 อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห โดนอันเนี้ยโดนแน่ๆนี่หัวแตก อะไรอยู่บนโอ้โห เฮ้ยไม่ต้องขึ้นมาลงมาใครสั่งใครสอนให้ขึ้นหืม สองโอ้โห แน่ไอตัวข้างบนมันยังไงยังไงก่อนหืม เอา อย่างไกลอ่ะนี่หรือลูกซอง <laughs> นี่มัน marksman ในคราบลูกซองแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะเออมันก็ marksman นี่หว่า <laughs> แค่เปลี่ยนจาก marksman แปลงเป็นลูกซอง เออ อะไร นี่ยิง นี่ โอ้ โอ้ นี่โยกหลบซ้ายขวา ยังโดนอืมจัดไป อุ๊ยไอตรงท่อ อืม ไล่เช็คทีละตัวเลย ขวา ขวานี่ไง อ้าว ชนะเฉย เอ้ย kill cam ด้วย สไลด์ไปหนึ่งกลุ่ม รู้ว่าอยู่ด้านขวา นี่ไง ควงมันๆนะครับน้องๆ กดไป สามสิบห้า ตัวฮะสำหรับ map Rust เอาล่ะ JAK Wardens Aftermarket Part ของ MK2 ขออย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปแตะอะไรทั้งนั้น ไม่ต้อง nerf ไม่ต้อง buff อะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไป เท่าที่เล่นมาคือมันเล่นสนุกของมันอยู่แล้ว แต่ทำไมผมมีลางสังหรณ์ว่ามันต้องโดนแน่ๆว่ะ ใจไม่ดีเลย ถึงมันจะดูโกงๆ แต่อย่างที่บอกปืนมันไปทาง high risk high return ถ้าได้มันก็ได้แหละ แต่ถ้ามันเสียจังหวะควงอ่ะ มันยิงสวนได้ โอเค คลิปที่ถ่ายรอบนี้หมดละแค่คลิปนี้เนี่ย ไปละ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark